สวัสดีครับ ซื้อแพะแกะมาใหม่ จะต้องทำอะไรบ้าง อย่างไร คลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ และผู้ที่สนใจจะเลี้ยงแพะแกะนะ ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่การไปซื้อแพะแกะ การขนส่งแล้วก็มาจนมาถึงฟาร์มนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูแพะแกะปล่อยเข้าป่า มันชอบมากนะ อยู่หญ้ามันเยอะนะ ผมจะเริ่มตั้งแต่การไปซื้อแพะแกะจนถึงการปฏิบัติ เมื่อถึงฟาร์มนะครับนะ ดูบางตัวก็อิ่มแล้ว อิ่มก็นอนเคี้ยวเอื้องนะ ก็มาทางนี้ อยู่ในป่าออกมาตัวทางนี้นั่นครับ บางตัวก็ไม่กลัวนะ บางตัวก็กลัว การซื้อแพะแกะ ถ้าเราไปซื้อจากฟาร์มปลอดโรคนะครับ ซื้อจากฟาร์มปลอดโรค สามารถซื้อมาได้เลยนะครับ หรืออาจจะเจาะเลือดแล้วรอผลเลือดนะครับ รอผลเลือดออกก่อน แล้วค่อยขนส่งมาก็ได้นะครับ หรืออาจจะซื้อมาเลยนะครับ แล้วเราก็มาเจาะเลือดที่ฟาร์มเราก็ได้เช่นกันนะครับ อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ การขนส่งนะครับ ตอนนี้มาพูดถึงการขนส่ง การขนส่งก็มีสองวิธีนะ การขนส่งก็มีสองวิธี วิธีที่หนึ่งก็คือ เราไปขนส่งมาเองนะครับ เราไปขนส่งมาเอง อย่าลืมนะครับ การขนส่งมาเองเนี่ย เราต้องเอาผ้าไปคลุมรอบรถด้วยนะครับ กันลม กันลม เพราะมันมีลมมีอะไรตีอาจจะป่วยได้นะครับ วิธีที่สองก็คือ ให้เจ้าของฟาร์มเขาขนส่งมาให้นะ ไปคุยกันราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะ อันนั้นคือวิธีที่สอง ถ้าเจ้าของฟาร์มเขาขนส่งมา เขาจะมีผ้าคลุมเรียบร้อยนะครับ รถเขาจะมีผ้าคลุมเรียบร้อยนะ ประสบการณ์เขามี เขาจะคลุมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ครับ ต่อไปเราก็เรื่อง ดูตัวนี้นี่ ดูตัวนี้นี่ นะ ตัวนี้นี่ อันนี้เป็นรองจ่าฝูงครับ ไอ้ตัวตรงกลางเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงนะ ถ้าจ่าฝูงอยู่ไกลตัวนี้ร้อง มันก็จะนั่นเลย เนี่ย รองจ่าฝูง ตัวชนเขานี่แหละ แต่ถ้าการขนส่งถ้าใกล้ๆ บ้านเนาะ ไม่เป็นไรหรอก การขนส่งนะ ถ้าไกลนั่นแหละ ต้องทำที่ผมว่านะ ต้องคลุม ไม่ให้แพะโดนลม พอเราขนส่งแพะมาถึงฟาร์มเราล่ะ ทำอะไรบ้างนะ ขนส่งแพะเรามาถึงฟาร์มเรา เราต้องทำอะไรบ้าง คอยสังเกตอาการนะครับ ว่ามีตัวใดตัวหนึ่งป่วยไหม ป่วยจากการขนส่งเนี่ย มีไหม มีผิดปกติไหมนะ ถ้าผิดปกตินะ มันเป็นสองอย่างนะ ผิดปกติขณะขนส่งนะ หนึ่งก็คือมันโดนลมนี่แหละ เราต้องให้ยาแก้แพ้นะครับ หรือบางตัวก็ป่วยเลยนะครับ ป่วยก็ให้ยาแก้ไข้นะครับ นะ แต่ถ้าปกติทุกตัวเราก็ไม่ต้องให้อะไร ถ้ามาถึงแล้วเรามีเวลานะครับ มีเวลา วิตามิน B2 สำคัญนะครับ ถ้าระยะไกลๆ หน่อยนะ วิตามิน B2 วิตามิน B2 ฉีดเข้าไป ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ B2 เนี่ย หรือแบบผงผสมน้ำก็ได้ครับ แบบผงผสมน้ำก็มาถึงมันจะหิวน้ำ เราก็ใส่ให้มันกินนะ ใส่ให้ผสมน้ำให้มันกิน ช่วยอะไรอ่ะ B2 ช่วยลดความเครียดนะ แกะมันเครียดมา พอได้กินแล้วมันจะลดความเครียดนะครับ แล้วก็มาถึงมันจะได้กิน เพราะอันนี้ไปกระตุ้นการกินนะครับ B2 เนี่ย ทำให้แพะแกะอยากกินอาหารนะครับ อาหาร ต่อไปพูดถึงอาหารแล้วนะครับ อาหารที่ให้แพะแกะกินในวันแรกนะครับ เราต้องดูฟาร์มเก่าเขาด้วย ที่เราไปซื้อ เขาให้อะไรมันกินนะ เขาให้อะไรมันกิน ถ้าเขาให้อาหารเม็ด เราก็ต้องให้อาหารเม็ดเหมือนกันนะ เหมือนเดิม ต้องทำเหมือนฟาร์มเก่านะครับ ให้หญ้าเราก็ต้องเตรียมหญ้าไว้นะ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนเลยนะครับ เขาให้อาหารเม็ดมา เราให้หญ้ามันอาจจะไม่กินก็ได้นะ ต้องทำเหมือนฟาร์มเก่าก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิด ตามฟาร์มใหม่ที่เราจะต้องการนะครับ เนี่ยดูตัวนี้ใกล้คลอดแล้วนี่ ตัวนี้จ่าฝูงครับนี่จ่าฝูงของแท้จ่าฝูงตัวเมีย ควรจะขังไว้ก่อนนะครับ พอมาถึงนะครับ เราเอามาถึงฟาร์มเนี่ย เราต้องขังไว้ก่อนอย่างน้อยนะครับ1 วัน ทำไมจึงบอกว่าอย่างน้อย1 วัน แต่ให้ดีนะครับสัก3 วันน่ะกำลังดีเลย เพราะเพื่อให้แพะแกะได้รู้จักบ้านของตัวเองนะครับ เรื่องสำคัญนะนี่ ให้แพะแกะได้รู้จักบ้าน ของตัวเองนะครับ เมื่อเราปล่อยออกปุ๊บมันก็จะกลับมาคืนที่บ้านของมันเองนะ บางคนไปถึงนะปล่อยเลย วิ่งหนีเลยนะครับ จับไม่ได้ด้วยนะครับเพราะมันกลัว มันยังไม่ชินกับเรา จับไม่ได้เลยนะครับต้องหา ทั้งหมู่บ้านแหละครับช่วยกันหา มันเคยมีมาแล้วนะครับแบบนี้ นี่ดูมันไม่กลัวผมเนี่ย ดู ไม่กลัวนะ ดูมันกินหญ้ามันเยอะนี่นะ กิน เนี่ยดู ตัวไหนอิ่มก็นอนแล้วนอนเคี้ยวเอื้องนะ ฮีโร่ก็นอนเคี้ยวเอื้องแล้วนะ หญ้ามันเยอะ ต่อไปก็คือ การเริ่มวางแผน ฉีดยาถ่ายพยาธินะครับ ยาถ่ายพยาธิมีหลายชนิด มีทั้งแบบ กรอก แบบฉีดเข้าใต้ผิวหนัง แล้วก็แบบ ผสมอาหารนะครับเป็นผงผสมอาหาร เราวางแผนต่อเลยว่าจะ เราอย่าไปเชื่อเขาบอกว่าเพิ่งถ่ายพยาธิมา เราอย่าไปเชื่อครับ เราเริ่มใหม่เลยทุกอย่างเริ่มใหม่ที่เรานะ ทั้งพยาธิภายนอกพยาธิภายใน ให้ครบ3 รอบเลยนะครับทำ3 รอบแล้วก็ตามด้วยพยาธิเม็ดเลือด1 รอบนะ ที่มาใหม่นะครับ เราจะสบายใจเลย ยาบำรุงนะครับ เพื่อให้ แพะแกะของเรานะสมบูรณ์ เราต้องให้ยาบำรุงด้วยนะครับ เพราะการเริ่มต้นทุกอย่างต้องให้พร้อมอย่าไปรักษาให้ป้องกันไว้ก่อนพอเราไม่รู้เลยมันได้อะไรมาบ้างนะ ให้ยาบำรุง ยาบำรุงก็มีอะไรบ้างพวกคาโตซาน AD3E วิตามิน B2 แคลเซียมอะไรเป็นต้นนะครับ ให้แร่ธาตุนะครับ แร่ธาตุก็มีชนิดเป็นก้อนนะแต่เป็นก้อนมัน ไม่ค่อยได้ผลนะครับ เพราะว่า บางตัวก็ไม่กินนะบางตัวเลียมันก็ไม่กิน ควรจะให้แบบ ผสมอาหารนะ เป็นผงผสมอาหารนะจะได้ผลมากกว่านะครับ ผงผสมอาหาร ผงผสมอาหารนี่ผมว่าดีนะผมทดลองใช้ นะ ถ้าทำได้ทั้งหมดนี่นะ สุดยอดเลยครับ เริ่มต้น มันก็แข็งแรงแล้วโอกาสที่ป่วยตายต่างๆ แทบจะไม่มีนะครับ ถ้ามีป่วยมีตาย คนมือใหม่และมีป่วยมีตายใจจะเสียนะครับ มันมีผลทางจิตใจนะครับ เริ่มต้นให้มันสมบูรณ์ทุกอย่างไม่มีตายนะ เรายิ่งมือใหม่อยู่ เอาให้มัน นะ ถ้าทุกอย่างสมบูรณ์ไม่มีตายไม่มีอะไรต่างๆมีผลทางจิตใจนะครับ ดูแล้วอ้วนท้วนสมบูรณ์อะไรต่างๆ เราก็มีกำลังใจที่จะทำต่อเพราะมือใหม่ ต้องการจิตใจในการกำลังใจในการเลี้ยงนะครับ ลืมไปอย่างนะครับ ถ้าเรามีแพะ แกะ เก่าอยู่ในฟาร์มด้วยนะซื้อมาใหม่ นะตรงนี้ต้องระวังเหมือนกัน นะ มันมีสองวิธีคือหนึ่ง ปล่อยรวมกันเลยนะ สาเหตุที่ปล่อยรวมกันเพราะว่า เราไม่มีคอกแยกนะถ้าเราไม่มีคอกแยกนะต้องปล่อยรวมกันครับ นะ แต่ถ้าเรามีคอกแยกนะ ถ้าเรามีคอกแยกเราก็สามารถขังไว้ได้นะ ถ้าขังไว้ดีนะครับขังไว้ ถ้าขังรวมกันก็ เราต้องสังเกตครับถ้าขังรวมกันนะ ให้สังเกตเลยครับ ให้สังเกตว่ามันชนกันไหม มันมีจ่าฝูงจากของใหม่กับของเก่านะตัวสำคัญเลยและตัวผู้ที่เราซื้อใหม่กับซื้อเก่าของเก่านะ จะชนกัน นะ อาจจะบาดเจ็บถึงตายได้นะครับถ้าโดยเฉพาะตัวผู้เนี่ยถ้าตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยนะ ชนกันเนี่ย หนักเกือบ100 กิโลเนี่ยครับ เหมือนช้างชนกันเลยครับ ก็ควรจะสังเกตครับ เราต้องสังเกตอย่างเดียว ทุกอย่างต้องใช้การสังเกต นั่งดูไปเรื่อยนะครับ ถ้ามีการชนกันล่ะ เราจะทำยังไง ถ้าชนกันเราก็คอยดูก่อนว่ามันจะหยุดไหมนะ บางทีชนครั้งสองครั้งมันก็หยุด มีตัวใดตัวหนึ่งแพ้ แต่ถ้าไม่ยอมแพ้เลยนะ มันมีบางตัวที่ต่างคนต่างไม่ยอมแพ้ เราต้องจับขังตัวใดตัวหนึ่งไว้นะครับ ขังไว้ก่อน โดยเฉพาะอาจจะต้องขังตัวใหม่ไว้ก่อนนะ ตัวผู้ใหม่ หรือตัวเมียจากฝูงใหม่เนี่ยอาจจะต้องแยกไว้ตัวหนึ่งก่อน ที่มันชนไม่เลิกเลยนะครับ เพราะมันนี้ชนอันตรายมากนะครับ น้ำหนักมันมหาศาลที่มันวิ่งชนกันนะมันจะถอยก่อนนะครับ ถอยแล้วก็วิ่งเข้าหากัน เสียงดังสนั่นนะครับ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ สรุปก็คือวันนี้ ถ้าเราไปซื้อแพะแกะมาใหม่ ก็การขนส่งนะครับ ไอเอาผ้าคลุมไว้ คลุมรถไว้ ขนส่งมาถึงก็ขังไว้สัก 1 ถึง 3 วันนะครับ 1 ถึง 3 วัน อาหารต้องให้เหมือนเดิมนะครับ ที่ฟาร์มเก่าเขาให้แบบไหนเราก็ต้องเอาอาหารให้แบบเดิมก่อน แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน ให้ยาบำรุง ให้แร่ธาตุ เริ่มถ่ายพยาธิเป็นวงรอบนะครับ สังเกตการณ์ครับ สังเกตการณ์แพะแกะเก่ากับแพะแกะใหม่ มันชนกันหรือไม่นะ ท่านใดมีข้อซักถามหรือปรึกษา ก็โทรมาได้นะครับ 0945376622 ID Line 0945376622 ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ ดูมันกินเนี่ย อันนี้ก็มีแต่ป่าเนาะเนี่ย เอากินในป่านะ กินนะ ปล่อยเข้าป่า หน้าฝนสบายหน่อย